สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการคำนวณค่า expectation นะครับ คือค่าความคาดหวังนะครับอ่านว่า expectation นะครับ ค่าความคาดหวัง ก็คือเอาไว้คำนวณถ้ามันได้เป็นบวกก็แสดงว่าเราได้กำไรครับแต่ถ้าค่ามันติดลบเราก็คือเราขาดทุนเราเสียนะครับ ค่าความคาดหวังก็คือมันต้องเป็นบวกนะครับถึงจะได้กำไร มันเอาไว้คำนวณในตัวนี้นะครับ เนี่ยเวลาเราได้แค่ 82% เนี้ยแล้วเวลาเราเสียเราเสีย 100% เต็ม ก็คือถ้าเราลง100เหรียญถ้าเราเสียเราก็เสีย100เหรียญนะครับแต่เวลาเราได้เราได้แค่82เหรียญอะไรเงี้ย มันจะเอามาไว้คำนวณตรงนี้นะครับไว้คำนวณตรงจุดนี้ ว่าเราจะต้องมี win rate เท่าไหร่อัตราการชนะเท่าไหร่นะครับถึงจะไปรอดอะไรอย่างนี้โอเคมาดูกันนะครับทีนี้ผมก็เขียนไว้แล้ว สมมติเราเทรดนะครับ100ไม้เราชนะ50แพ้50อย่างเงี้ยเราขาดทุนแน่นอนครับเราเสียแน่นอนเพราะว่าเราได้กำไรแค่ 80% ใช่ไหมครับเราไม่ได้เต็มร้อยถ้าเราได้ 100% มันก็จะเท่าทุนใช่ไหมครับเท่าทุนแต่เนี้ยเราได้แค่ 82% หรือ 80% เนี่ยมันก็จะทำให้เราขาดทุนก็คือต่อมันแพ้ชนะ 50-50 นะครับอันนี้สูตรคำนวณมันก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับก็คือค่าความคาดหวังเท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่เราชนะนะครับแล้วก็มาดูผมให้ค่า e นะครับ เท่ากับ ค่าความคาดหวังนะครับค่า e เท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่เราชนะนะครับผมก็จะใส่ไปวงเล็บเปอร์เซ็นต์ที่เราชนะเดี๋ยวผมไปเขียนใน Python ดีไหมเขียนในนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่เราชนะนะครับ ผมเอา 80% นะครับ ก็คือเอาเฉลี่ยไปในนี้มัน 82 นะครับตรงนี้กำไร 82 นะครับก็คือผมก็ใส่ไป 80% นะครับบางวันมันก็บางทีมันก็ 75 บ้าง 70 บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็คูณด้วยนะครับ คูณด้วยจำนวนไม้ที่เราเทรดชนะนะครับก็คือเราชนะ 50 ไม้เราก็ใส่ไปเราชนะกี่ไม้นะครับแล้วก็เอามาลบด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เรา เสียนะครับก็คือเราเสีย 100% ใช่ไหมครับอย่างเราลง1เหรียญเราเสีย1เหรียญเต็มนะครับ มันก็จะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์ที่เราเสียคูณด้วยนะครับ จำนวนไม้ที่เราเทรดแพ้นะครับก็คือ50เนี่ยเราเทรดแพ้50ไม้นะครับชนะ50ไม้อันนี้ผมทำให้ดูนะครับคร่าวๆ ตอนนี้มันจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมเสียเวลามาบวกตรงนี้เดี๋ยวผมก๊อปไปไว้ใน Python ดีกว่า ใช้ตัวไหน มันจะได้เร็วๆนะครับ หาไฟล์กันนะครับ ไฟล์ว่างๆอันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้นะ อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมสร้างไฟล์ใหม่เลยเอานี้ก็ได้อันนี้เอาไว้ดู เดี๋ยวผมหาไฟล์ว่างๆก่อน นี่อันนี้ได้อยู่ มาก๊อปมาไว้ในนี้นะครับ ค่า expectation โอเค อันนี้ผมก็ สั่งปริ้นได้เลย ตัวแปร e อันนี้นะครับ นี้เรามาดูเราสมมติอย่างที่ผมอันนั้นไปนะครับก็คือเราชนะ50แพ้50นะครับกำไรตรงนี้ของเราก็คือ 80% เวลาเราเสียเต็มนะครับ สูตรมันก็เป็นสูตรสมการนะถ้าค่ามันเป็นบวกเราก็จะได้กำไรนะครับ ถ้าค่ามันเป็นลบเราก็จะขาดทุน อย่างนี้ก็คือลบ ที่จริงเราใส่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะต้อง อย่างนี้มันจะต้องเป็น 0.8 มันต้องหารด้วย100หารด้วย100 จริงไม่ต้องหารก็ได้นะครับก็คือ ใส่เป็นไปเลยก็ได้แต่ตัวเลขมันจะเยอะนะครับ ตัวเลขมันจะเยอะ ก็คือค่ามันเป็นบวกก็คือใช้ได้ ค่าเป็นบวกก็คือใช้ได้ ก็คือชนะได้กำไรนะครับค่าเป็นลบก็คือเสียรู้แค่นี้แหละ ไม่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรนะครับถ้าค่ามันเป็นบวกมันใช้ได้ ถ้าค่ามันเป็นลบก็คือเสีย นี่คือลบ10นะครับ ลบ10ถ้าเป็น กำไร 100% ใช่ไหมครับกำไร 100% 50 50 อย่างเงี้ยก็คือไม่เสียเห็นไหมครับมันก็จะเป็น0พอดีเห็นไหม ถ้าสูตรมันถูก ถ้าเราชนะ50เสีย50แล้วกำไรเรา 100% เวลาเราเสียเราก็เสีย 100% ใช่ไหม มันก็จะเป็น0พอดี อันนี้มันจะเอาไว้คำนวณอัตราส่วนเฉย อันนี้เรามาดูกัน ถ้า กำไรเราผมจะเฉลี่ยที่80แล้วกัน เพราะว่ามันจะอยู่ประมาณนี้แหละ เราจะต้องเทรดชนะเท่าไหร่นะครับ win rate เราเท่าไหร่เราถึงจะ ทำกำไรได้60 60 40อันนี้คือจำนวนไม้นะครับเป็น60เราชนะ60ไม้นะครับ แล้วเราก็แพ้ไปเสียไป40ไม้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่า เห็นไหมครับมันก็ได้กำไร8ได้กำไรเท่าไหร่ ก็คือกำไรที่ได้เอา60คูณ8นะครับ60คูณ .8 60ไม้คูณ .8 นะครับ มันก็จะได้8พอดีก็ตามสูตร นะครับสูตรมันจะคำนวณออกมาอันนี้ก็คือกำไรด้วยกำไรที่เราได้นะครับ พอดีเลยอะเพราะว่าเราไปหารด้วย100ถ้าผมใส่เป็น55แต่ผมลองใส่เป็น600ดูนะครับเราเทรด600ไม้เราเสียไป400ไม้ เห็นไหมครับมันก็จะได้กำไร80 บาท80 เหรียญ ก็คือถ้าค่ามันเป็นบวกเมื่อไหร่มันก็คือได้กำไร นี้ถ้าเป็นเอาผมเอาเลขง่ายๆแล้วกันเอา55กับ45ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ win rate 55ชนะ55ไม้ แพ้ไป45เราจะได้กำไรหรือเปล่าเห็นไหมครับมันก็จะติดลบ ผมถึงบอกว่า เวลาเราเทรดเราจะต้องมี win rate ประมาณ 60% ขึ้นไปครับ แต่มันทำได้ยาก เพราะว่ามันกราฟมันมีวิ่งขึ้นกับวิ่งลงครับมันมีให้เลือกแค่2ทางครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขึ้นก็คือ 50% โอกาสที่กราฟจะลง 50% ไม่เกินนี้ไม่มีน้อยกว่านี้ โอเค ตอนนี้ถ้า win rate 60อันนี้40เราก็จะได้กำไร ตอนนี้มาดูกันว่าให้ win rate 60เนี่ยมันจะทนได้กำไรเท่าไหร่นะครับไอ้กำไรตรงนี้ ถ้ามันน้อยลงมา แล้ว win rate 60มันยังทำกำไรได้หรือเปล่า ผมเอา75นะครับ ก็ยังได้กำไรอยู่ ถ้าค่ามันเป็นบวกก็คือไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับมันก็ยังได้กำไร win rate 60นะครับกับกำไรแค่ 75% เวลาเสียเราเสีย100อยู่แล้วไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยน ตอนนี้มาดู70อันนี้น่าจะต่ำสุดแล้วมั้ง ก็ยังได้กำไรอยู่นะอันนี้ก็คือมันผลมันได้กำไรอยู่70ถ้าน้อยกว่านี้ล่ะ65น่าจะไม่ได้แล้วแหละ ติดลบละ ก็คือกำไรที่เรา คือสำหรับ win rate นะเราต้องมี win rate 60% ขึ้นไปนะครับถ้าเราไม่เทรด martingale ไม่เทรดแบบ อะไรแปลกๆเราเทรดแบบ ถ้าเทรดไม้เท่ากันตลอดไม้ละ1เหรียญเท่ากันตลอดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ ทนได้ที่กำไรตรงนี้ 70% นะครับ 70% ขึ้นไปนะครับ กับ win rate 60% นะ ถ้าใคร win rate ไม่ถึงเนี่ยไม่ต้องไปพูดเลยนะครับ win rate 55อะไรมันไม่รอดอยู่แล้ว กำไรต้องเท่าไหร่ win rate 55 80ยังไม่ได้เลย ได้อยู่เนี่ย55 ตรงนี้ต้องปรับด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ปรับ ไม่ได้นะครับ-1ก็คือติดลบนะครับขาดทุนนะครับ ถ้าค่ามันเป็นลบเมื่อไหร่ก็คือมันก็ขาดทุน ขาดทุนนะครับ อันนี้คือ win rate 55กำไร80ขาดทุน90มันหายากนะครับ สำหรับ binary แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองเทรดมันเทรดไม่ค่อยแม่นอะไร ก็รอดูหาเข้าตรงจังหวะที่มันกำไรมันสูงๆก็ได้ 90% ขึ้นไปอะไรพวกนี้ 99% ก็มีให้เห็นอยู่ ลายเจอตาบโหด ก็คือถ้าเราอยากเสี่ยงน้อย แบบเรา เทรดไม่ค่อยเก่ง เราก็รอ มันก็ต้องรอดูจังหวะที่กำไรมัน 90% ขึ้นไปนะครับมันก็จะช่วย save ไม่ให้เราเสีย แต่กว่ามันจะได้แต่เราเจอแต่ละเวลานะครับมันก็จะยากหน่อย เพราะว่ามันจะปรับไปเรื่อย แต่กำไรที่อยู่ๆมันก็จะอยู่เฉลี่ยประมาณ 80% นี่แหละ ที่ผมเห็น ก็คือ win rate 55ไม่มีโอกาสได้กำไรต้อง 60% ขึ้นไปนะครับ 60% ขึ้นไป อันนี้ 70 ทนได้ตั้งแต่ 70 กำไร 70% ขึ้นไปนะครับ win rate 60 เทรดยังไงก็ได้กำไรนะครับ เทรดยังไงก็ได้กำไรตามนี้นะครับอันนี้คือค่าความคาดหวังนะครับ expectation ไม่ต้องไปหาวิธี mindset คิด วิธีการอะไรนะ บริหารพอร์ตมันไม่มีหรอกให้กำไร 50มันเป็นเรื่องที่เอาไว้โกหลอกกันเล่นเฉยๆนะครับไว้หลอกกันเล่นเฉยๆที่ ให้ win rate 50-50 ถ้าบริหารพอร์ตดีแล้วจะได้กำไรนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นมีใครรอดเลย ลบกระจายเห็นไหมครับ ลบ คือถ้าค่ามันเป็นลบอะใน ตามสูตรคำนวณนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้สูตรไหนนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้สูตรไหนถ้า win rate เราน้อยก็คือ เราก็จะเสียเหมือนเราซื้อหวย ซื้อหวยถ้าเราซื้อแค่50ตัวโอกาสมันถูก 50-50 ใช่ไหมครับก็ตามนั้นแหละ ซื้อ60ตัวโอกาสถูกมันก็ 60% คือมันมีทั้งหมด100ตัวใช่ไหมครับ เลข2ตัว ก็ตามนั้นเลย มันไม่มีว่าเฮ้ย win rate เรา40ถ้าเราบริหารพอร์ตดีๆเราจะทำกำไรได้ อย่าไปเชื่อนะครับ ผมยังไม่เห็นมีใครรอดสักคนเลย win rate 40บริหารพอร์ตแบบไหนวะ ถึงทำกำไรได้ ผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับบริหารพอร์ตแบบไหนทำกำไรได้ win rate 40เฮ้ย เรารู้ว่าเราถูกชัวร์เราเล่นเยอะ เราเล่นจังหวะถูก ไม้ไหนถูกเราเล่นเยอะไม้ไหนเสียเราเล่นน้อยอย่างนี้เลย ถึงจะได้กำไร win rate 40มันไม่เราไม่รู้อนาคตไง เราไม่รู้ว่าเราจะถูกไม้ไหนผิดไม้ไหน โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนแค่นี้นะครับ ที่การคำนวณ ให้ดู ผมพูดอยู่เสมอนะครับไอ้เรื่องนี้แต่ผมขี้เกียจมาทำสูตรให้ดู ผมก็เคยบอกไว้อยู่ว่าถ้าเรา win rate เราไม่ถึง 60% ยังไงเราก็เสียอยู่ดีนะครับ จะเทรดให้ตายยังไงก็เสียอยู่ดีนะ ผมเฉลี่ยไว้ที่60นั่นแหละที่จริงมันก็58มันจะได้ไหม พอ win มันก็จะได้นิดหน่อยนะครับผมเลยเฉลี่ยเป็น60ไป win rate 60% ขึ้นไปนะครับ อันนี้สูตรนี้มันก็จะคำนวณได้หมดเลย เราจะเทรดกี่ไม้ก็ได้เทรด450ไม้ชนะ4 450ไม้แพ้230ไม้นี่มัน ก็ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะคำนวณออกมาให้ ถ้าค่ามันเป็นบวกก็คือมันได้กำไร ถ้าเราแพ้450ไม้ เราก็ขาดทุนเห็นไหมครับ50 50มันจะคำนวณเป็น balance ให้อัตราส่วนให้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันต่อนะครับว่าผมจะสอนอะไรดี ที่จริงผมก็มีแนวความคิด วิธีสูตรในการเทรดอยู่ครับ สูตรแบบง่ายๆอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเราไม่สามารถใช้ ตัว indicator ได้นะครับในการเทรด ไม่ว่าจะเป็นกราฟอะไรนะ เพราะว่ากราฟมันไม่ได้วิ่งตามตัว indicator นะครับ indicator พวกนี้อย่างผมยกตัวอย่างโมเมนตัมนะครับ มันจะคำนวณออกมาเป็น pattern นะครับ อันนี้ผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันจะวิ่งเป็น สูตรมันคำนวณก็คือมันจะคำนวณให้มาเป็นคลื่นวงกลมนะครับ เป็น pattern คลื่นวงกลม แต่คราวนี้กราฟมันไม่ได้วิ่งเป็น pattern นะครับ อย่างที่บอกมันอยากวิ่งลงก็จะวิ่งลง มันลงได้มันก็ลงได้อีกเห็นไหมครับ มันไม่ได้ลงมาเลยสุดแล้ว รอขึ้นไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นถ้าเราใช้ตัว indicator ในการวิเคราะห์ มันก็ เสียนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะเอาตัว indicator มาเขียนทำ backtest ให้ดูนะ ผมเคยทำแล้วเอาไม่ว่าจะเอาตัวไหนมานะครับ ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนมันก็จะตัดอยู่ที่ เฉลี่ยอยู่ที่ 50-50% นะครับ ก็คือมีโอกาสชนะ 50 แพ้ 50 นะครับ indicator นะครับ แล้วก็พวก price action ต่างๆนะครับ อย่าง อะไร pin bar อะไรพวกนี้เหมือนกันหมดนะครับ 50-50 โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ